นิทานเรื่องสิงโตป่วย สิงโตแก่ตัวหนึ่งออกไปหาเหยื่อแทบไม่ไหว เพราะมันแก่ตัวลงเรื่อยๆ มันคิดแก้ปัญหาโดยการออกอุบายว่าป่วยหนัก เพื่อต้องการให้สัตว์ตัวอื่นๆแวะมาเยี่ยม ในแต่ละวันจะมีสัตว์ต่างๆแวะมาเยี่ยมมันที่ถ้ำ มันจะใช้โอกาสนั้นจับมาเป็นอาหาร จนสัตว์ในป่าเริ่มหายไปทีละตัวสองตัว จิ้งจอกเริ่มสงสัยว่าทำไมสัตว์ป่าจึงค่อยๆหายไป และเริ่มรู้ทันเล่ห์ของสิงโต วันหนึ่ง จิ้งจอกลองไปเยี่ยมสิงโตบ้าง แต่ยืนอยู่ที่ปากถ้ำไม่เข้าไปข้างใน ข้ามาเยี่ยม ท่านเป็นยังไงบ้าง จิ้งจอกตะโกนเข้าไปในถ้ำ ข้าก็ยังสบายดี แล้วทำไมไม่เข้ามาคุยกันข้างในล่ะ สิงโตตะโกนกลับมา ไม่ดีกว่า จิ้งจอกตอบ ข้าเห็นแต่รอยเท้าของสัตว์ที่เดินเข้าไปในถ้ำ แต่กลับไม่พบรอยเท้าสัตว์เดินออกมาเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดจะดูชีวิตคนอื่นไว้เป็นบทเรียน นิทานเรื่องหมูแกะกับแพะ หมูถูกเลี้ยงไว้ในคอกรวมกับแกะและแพะ วันหนึ่ง พวกมันทั้งสามออกไปเดินเล่นตามปกติ จังหวะเดียวกับที่นายพรานออกมาล่าสัตว์ จนมาเจอหมู เขาวิ่งไล่เพื่อจะจับมันไปทำเป็นอาหาร ฝ่ายหมูวิ่งร้องส่งเสียงดังลั่น แกะกับแพะหันไปถามอย่างรำคาญว่า แกจะร้องเสียงดังทำไม น่ารำคาญ พวกฉันก็เคยโดนล่า แต่ก็ไม่เคยแหกปากร้องขนาดนี้เลย หมูจึงตอบไปว่า นายพรานจับพวกแก ก็แค่เอาขนกับรีดนม แต่เขาจะจับฉันเพื่อไปฆ่ากินนะสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่สามารถเอาประสบการณ์ตัวเองมาตัดสินคนอื่นได้